สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วธุรกิจชุมชนสานสายใยใจไทยทุกภาคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เพชรบูรณ์ อำเภอบึงสามพัน เรามี เขาเรียกว่าจักสาน หัตถกรรม handmade นะครับ เป็นฝีมือชาวบ้านชุมชน เขาก็ที่นี่จะเป็นวิสาหกิจชุมชนสานสายใยใจไทยทุกภาคนะครับ ที่นี่เป็นอำเภอบึงสัมพันธ์หรือเปล่าคุณแม่ครับ อำเภอบึงสัมพันธ์นะครับ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าทำอะไรครับนี่
ตะกร้า
เป็นตะกร้าหวายเทียม แล้ว อันนี้คือหวายเทียม
ใช่ค่ะ
นี่เห็นว่าเขาจะทำแล้วจะไป มีงานแสดงสินค้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับแถวนี้หรือเปล่า
เอ๊ะเห็นพี่ตุ๊กบอกว่าอยู่ที่วิเชียรค่ะ
วิเชียรนะแสดงสินค้านี่เป็นกลุ่ม
ค่ะ จะเอาออกไป จำหน่ายค่ะ
และกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแม่บ้าน
เป็นกลุ่มแม่บ้าน
เขาเรียกกลุ่มอะไร
กลุ่มแม่บ้าน เอ้ย เดี๋ยว พี่ตุ๊กบอกว่า
บ้านราชเจริญ
แม่บ้านลาดเจริญกลุ่มของเราอ่ะตั้งชื่อว่าอะไรเลย
กลุ่มของเรา
กลุ่มแม่บ้านลาดเจริญ
สตรีกลุ่มสตรี สตรี
เออ
กลุ่มสตรี
กลุ่มสตรีครับ
กลุ่มสตรีบ้านลาดเจริญค่ะ
บ้านราชเจริญตำบลอะไรที่ครับ
ตำบลกันจุ
กันจุ
อำเภอบึงสามพัน
อำเภอบึงสัมพันธ์นะครับแล้วนี่ทำยากไหมครับ
ค่ะ ยากค่ะ
วันหนึ่งได้สักกี่
อันนี้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ
เอา อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
เนี่ยอาทิตย์แล้วค่ะเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งแล้วอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้
ค่ะ
ก็เพิ่งจะเริ่มหัด
เพิ่งจะเริ่มหัดเรียนรู้กันค่ะ
แล้วใครเป็นคนสอนนะ
ถ้าเป็นแล้ว
ใครเป็นคนสอนเขานะ
ครูภัยพนาค่ะพี่ตุ๊กค่ะ
อ๋อครับขอเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ค่ะ
เนาะ
เป็นหัวหน้ากลุ่ม
แต่พอคล่องตัวแล้วมันก็จะเร็วขึ้นค่ะ
แต่ถ้าคล่องตัวแล้วก็คงจะเร็วขึ้นอันนี้เพิ่งเรียนรู้
แล้ว คิดยังไงเขาให้ค่าแรงยังไงครับ
ตอนนี้มาเรียนยังไม่ได้ค่าแรงค่ะ
ครับมาเรียนก่อนนะฮะ
ค่ะ มาเรียนก่อนค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็เอาเข้ากลุ่มขายค่ะ
โอเคครับ
ให้กลุ่มไปขายค่ะ
อันนี้ก็เป็นตำบล
กันจุค่ะ
กันจุอำเภอ
สามพัน
บึงสามพันนะครับ สำหรับในพี่น้องวิสาหกิจชุมชนสานสายใจทุกภาคนะครับ ในจังหวัดอื่นๆนะครับอย่าลืมนะครับ เราไม่ได้เป็นเพียงแค่นี้เราจะมีสินค้าหลากหลายมีการทั้งแปรรูปกันมีการผลิตกันตามกลุ่มชุมชน คือสานสายใจทุกภาคเราพยายามที่จะเปลี่ยนจากคำว่าชุมชน ไปสู่ระดับประเทศเราจะไม่อยู่แค่ชุมชน นะครับก็ขอให้จังหวัดอื่นหรือ พี่น้องชาวไทยที่ได้ชมคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับทางช่อง YouTube ธุรกิจชุมชนสานสายใจทุกภาค มีทุกภาคนะครับในประเทศไทย นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน ภาคใต้ นะฮะตอนนี้เอาภาคเหนือตอนต้นไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้พี่น้องเรานะครับมีกำลังใจในการที่จะประกอบอาชีพในระดับชุมชนให้สู่ระดับประเทศต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ